I hope we find them soon.
This is gonna be great!
You bet.
เรื่องราวของการสำรวจที่ไม่มีวันสิ้นสุดในโลกของสัตว์ประหลาดน้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ภายใต้กฎของห่วงโซ่อาหารและพงไพร เหล่าพลผู้แข็งแกร่งต่างสะพายอาวุธยุทโธปกรณ์ชิ้นมหึมา เพื่อออกล่าและเก็บเกี่ยววัตถุดิบจากการสังหารบรรดาสัตว์เดรัจฉานในเกม Monster Hunter Wilds Capcom บริษัทผู้รังสรรค์เกมที่เป็นแฟรนไชส์สุดโด่งดังมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Dragon Dogma และ Street Fighter เป็นผู้จับเอาวัตถุดิบที่เหล่าแฟนเกมต่างหลงไหล มารังสรรค์เมนูที่มีคนคอยติดตามกว่าหลายล้านคน ด้วย Engine ที่ขึ้นชื่ออย่าง อาร์ อี Engine อันทรงพลังของค่าย
Word, is this a Lala Barina floret? We must be near its nest.
ซึ่งนี่ก็คืออีกครั้งที่ Capcom จะมาสานต่อจักรวาลของ Monster Hunter ให้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ที่พวกเขาได้เคยทำมา เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของซีรีส์ Monster Hunter สองแสนกว่าคือยอดผู้เล่นแบบประมาณหลัง Capcom เปิดให้ทดลองเล่นตัวเกม Beta Test ในเวลาเพียง ห้า นาที ซึ่งในภาคนี้ Monster Hunter Wilds ก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอยอย่างแท้จริง เพราะเหล่าบรรดาฮันเตอร์มากมายที่ต่างพากันเนื้อเต้นจนเก็บอาการไม่อยู่ หลังจากที่ได้เห็นตัว gameplay ใหม่นี้ที่มีทั้งพาหนะในการใช้เดินทางไปทั่ว map อย่างเจ้า Secret ที่มาเป็นสหายคอยเคียงข้างฮันเตอร์ในการเดินทางครั้งนี้ พร้อมกันกับพาลิโก้แมวน้อยคู่ใจเช่นเคย ด้วย dialogue และเสียงพากย์ที่เพิ่มเข้ามาของทั้งตัวเราและพาลิโก้
This is gonna be great!
You bet.
ยิ่งทำให้เพิ่มอรรถรสในการอินเนื้อเรื่องได้มากยิ่งขึ้น
So tasty!
The Forbidden Land สถานที่ต้องห้ามที่จะเป็นสถานที่ดำเนินเรื่องหลักในภาคนี้ สาม พื้นที่หลักที่ถูกเปิดเผยออกมาคือ Windward Plain Scarlet Forest และ Oilveil Basin ถูกเปิดตัวด้วยความยิ่งใหญ่และกว้างกว่าทุกภาคที่เคยมีมา เพื่อให้เราสามารถขี่พาหนะไปสำรวจได้อย่างลื่นไหล ในโลกระบบนิเวศที่มีชีวิต เต็มไปด้วยความละเอียดเล็กๆน้อยๆสุดสมจริง Monster Hunter Wilds ให้ความสำคัญกับบรรยากาศ สภาพแวดล้อม การเปลี่ยนผันของภูมิอากาศแบบสุดขั้ว ทั้งพายุทะเลทรายที่เปลี่ยนเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีได้ในพริบตา หรือพื้นที่แห้งแล้งกลายเป็นทุ่งสังหารสายฟ้าฟาดด้วยเช่นกัน เพียงแค่เดินชมบรรยากาศ คุณก็จะได้เห็นพวกสัตว์และพฤติกรรมของพวกมัน เสมือนชมสารคดีมอนสเตอร์ รวมไปถึงระบบสร้างตัวละครที่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น กับการเล่นแบบไร้รอยต่อ เพราะเกมแทบจะไม่มีฉากโหลด quest ในเกมสามารถเริ่มได้เลยหลังจากที่เราเข้าไปโจมตี monster ไม่ว่าจะระหว่าง cutscene และ gameplay ก็ทำให้เรารู้สึกไม่ขาดตอน ลื่นไหล ต่อเนื่องมากขึ้น อีกทั้งอาวุธที่เราสามารถสับเปลี่ยนได้ สอง ชิ้นบนหลังเจ้า Seikret และยังสามารถเก็บไอเทมระยะไกลได้ ตื่นเต้นไปกับระบบการต่อสู้ที่แปลกใหม่และสนุกขึ้นกว่าเดิม Move Set หลากหลายถูกแก้ไขและปรับเปลี่ยน mechanic การเล่นให้ลงตัว และรุนแรงได้มากขึ้นทั้งใน สิบสี่ อาวุธ Hunter หรือนักล่าตัวละครหลักของเราจะเป็นหนึ่งในหน่วยสำรวจที่ได้รับภารกิจให้เข้ามาในเขตแดนทวีปต้องห้าม Forbidden Lands เพื่อทำการสำรวจพื้นที่ที่ยังไม่มีใครพบเจอ จนกระทั่งระหว่างการเดินทาง เราก็ได้พบเข้ากับเด็กสาวที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุนจากการไล่ล่าของฝูงบาราฮาร่าโดยบังเอิญ เราจึงจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือจนนำพาเธอไปสู่ชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ณทวีปแห่งนี้ และการสำรวจดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนามากมายที่ยังไม่เคยมี hunter คนไหนเคยสำรวจมาก่อน The White Wraith คือฉายาของ Monster Flagship ประจำภาค ที่ถูกเปิดตัวมาพร้อมกับเรื่องราวชวนน่าสงสัย ไม่มากไปกว่าเหล่า monster ที่เข้ามาสมทบทั้งใหม่และเก่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Fanged Beast ประจำพื้นที่ Windward Plain อย่างโดชากุมา หนอนทะเลทรายบาราฮารา amphibian ตัวใหม่ ชาตาคาบรา Brute Wyvern ธาตุไฟ เจ้าควายมาไทรส์ และ Apex Predator ผู้อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารอย่างเรดาว ทางฝั่ง Scarlet Forest ก็ยังมี monster ประเภทแมลงยักษ์ ลาราบารินา เลเวียธาน และ Apex Predator อย่างอูดดูนารอมโปโปโล Brute Wyvern ดีไซน์สุดน่าเกลียดประจำพื้นที่ออยเวล ลิงยักษ์ Fanged Beast ไฟ อาจาราคาร และ Black Flame มอนสเตอร์ปริศนาก็รอคอยให้เราเข้าไปไขเรื่องราว ส่วนการกลับมาของ monster ในภาคเก่านั้นก็ไม่น้อยหน้า อย่างราชาแห่งท้องฟ้าและราชินีของเขา ลาทลอสและลาเทียน tag team มาพร้อมกับเจ้าลิงชมพูของกาลาล่า และท้ายสุดกับ Bird Wyvern เอียนคุดคู่ที่หายไปนานมากๆแล้ว อาร์ อี Engine ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำกราฟิกที่สวยงามสมจริงในระดับต้นๆ อัดแน่นไปด้วยความละเอียดที่มีอยู่ในทุกๆที่ ทั้งพื้นดิน ต้นไม้ ก่อหญ้า เหล่าแมลงเล็กแมลงน้อย สายลำธารก็สวยงามเนียนตา หากไม่นับบั๊กเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในตัวเกม test นี้ เราก็จะได้สัมผัสกับสเกลงานยิ่งใหญ่ที่ Capcom ได้สร้างปรากฏการณ์ ทั้งเกล็ด ขน อาวุธ ชุด การดีไซน์ และ detail ในตัว monster รวบรวมมาอยู่ในสภาพแวดล้อมของเกมแล้วยิ่งทำให้โลกดูสมจริงมากยิ่งขึ้นไปอีก นี่อาจจะเป็นเกมที่มีรายละเอียดมากเป็นอันดับต้นๆของยุคนี้เลยก็ว่าได้
Oh, is this it?
เนื่องจากตัวเกมเป็นแค่ beta test ทำให้ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดหวัง เพราะนี่เป็นเพียงการทดลองเล่น ทดสอบระบบ ค้นหาบั๊ก ทาง Capcom ได้แจ้งออกมาแล้วว่าในเกมจริง จะถูกทำออกมาให้สมบูรณ์แบบอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งนี้ผมขอถ่ายทอดในบางจุดหลังจากที่เราได้สัมผัสกับตัว beta ว่ามีเรื่องน่าเสียดายอะไรบ้าง บั๊กต่างๆ ที่มีให้เห็นกันหลากหลาย ตั้งแต่ระบบ Upscale หรือการที่เกมกินแรมการ์ดจอมากเกินไป การโหลดโมเดลไม่ทัน จนทำให้ได้ monster ใหม่สายพันธุ์กระดาษ Performance ที่ยังไม่ค่อยลงตัวนัก จนเป็นมีม viral ไปทั่ว ซึ่งก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่านี่เป็นเพียงแค่ตัว beta เท่านั้น ถึงจะเป็นแค่ beta test แต่เราจะสัมผัสได้ถึงความทะเยอทะยานของ Capcom ที่พยายามดึงเราเข้าไปอยู่ในโลกของเหล่า monster ประดุจมันมีอยู่จริง เหล่า hunter เก็บไฟที่เร่าร้อนเฝ้ารอคอยเกมตัวเต็มเวอร์ชั่นสมบูรณ์กันไว้ให้ดี นับถอยหลังอีกเพียง สี่ เดือนเท่านั้น ภารกิจปกป้องระบบนิเวศก็จะถูกเล่าขานอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะลาจากกันไป เราขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Game Invited ของพวกเรา หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาด ทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าหากตัวเกมเต็มมาเมื่อไหร่ เราจะได้เจอกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ